น่ากลัวมาก917นะคะ ปอเนี่ยปอจะเน้นให้ทุกคนใกล้ๆวัน นะคะ ปอได้มาอีกหนึ่ง เลขวิ่งมาอีกหนึ่งตัว นะคะปอได้เลขวิ่งมาอีกหนึ่งตัว นะคะใจเย็นๆนะคะ รอคนก่อนสัก400คนนี่จะเป๊ะมาก แชร์ก่อนนะคะปอขอคนอีกสัก70คนหน่อย ใครยังไม่มีที่ซื้อนะคะหรือที่ซื้อแหละ นะคะใครยังไม่มีที่ซื้อนะ ให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนไปได้เลย พี่ชอบ8ใช่ไหมคะ8ปอคิดว่าน่า จะมีอยู่ค่ะน่าจะมีอยู่แต่อาจจะเป็นน่าจะเป็นหลักร้อย7กับ9ต้องมาค่ะคิดว่าค่ะ คิดว่าไม่7ก็9ไม่7ก็9ค่ะไม่7ก็9หรือ4นะคะ ชอบ7 6 7ใช่ไหม นะคะ3ตัวปอจะให้หางเดียวพอ งวด ดูก่อนนะคะว่าจะให้ตัดไหมแม่ได้ ก็อย่าพึ่งสรุปนะคะได้ไปก็อย่าพึ่งสรุป3ตัวปอไม่อยากให้ ตัดในงวดนี้นะ เมื่อวานปังๆค่ะนะครับ เมื่อวานปังๆวันนี้ให้ปังๆนะคะ เมื่อวาน ลาวเราหลุดนะคะลาวเราหลุด1ครั้ง นะคะลาวเราหลุด1วัน ลาวเราหลุด1วันแล้วก็ ฮานอยเราปัง นะคะ โอ้ยถ้าคนไม่ถึง400เนี่ยปอขอไม่ปล่อยนะคะอาจจะปล่อยแค่ในกลุ่ม นะคะเพราะว่าจะเริ่มปล่อยเลขแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเลขดังมันจะมาละ นะคะปอขอคนแชร์อีกหน่อยถึง400คนนะคะปอขอ400คนนะ วันนี้ปอขอ400คน ปอขอ400คน ปอเขียนให้ 3ตัวเม็ดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวรอ2ตัว นะคะ3ตัว บน นะคะบน 7นี่น่าจะลงล่างนะคะ7น่าจะลงล่างนะปอสรุปเลขวิ่งให้นะคะ7ล่าง นะคะ7ล่าง9บนค่ะแม่ แม่พิมพ์ขึ้นมาให้ปอหน่อยนะ7ล่าง9บน นะคะ7ล่าง9บน นะคะ7ล่าง9บนค่ะแม่ สรุปให้แล้วนะ7ล่าง9บน นะคะเลขวิ่งเนี่ยแม่จำเอานะเพราะว่าปอจะไม่ได้เขียนในแผ่นให้นะคะส่วนมากปอจะ เขียนใน ปอจะเขียนแค่2ตัว3ตัวเลขวิ่งอ่ะปอจะไม่ค่อยชอบเขียนเท่าไหร่เพราะว่าเนาะคนไทยเราไม่ค่อยชอบวิ่งเท่าไหร่ คนไทยจะไม่ค่อยชอบวิ่งเท่าไหร่ค่ะมีแต่แลนเอา มีแต่ยางเอา7ล่างนะคะ9บน7ล่าง9บนนะแม่นะ ใครยังไม่มีที่ซื้อนะคะสามารถจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดนะ16หรือ47ออกวันที่17ค่ะ สระผมไหมไม่ได้สระค่ะ เพราะว่าสระแล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ17ค่ะใช่ไหม7ล่างนะคะ9บน นะ7ล่าง9บน จำเอานะ17ต้อง17หรือ16ค่ะวันครู ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะแม่นะเราต้องดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวปอจะเขียนฮานอยให้ด้วยนะคะ แชมพูหมาฉันหายอ๋อ จุลละ อย่ามั่นนะ แม่เน้นแบบสุดใช่ไหมเน้นแบบสุดเนาะแม่อยากรู้ค่ะ เดี๋ยวปอจะให้แคปทั้ง3ตัวแล้วก็ฮานอยไปพร้อมๆกันนะคะ20นาทีแล้ว ไปถึง ไปบ่ถึงบ่เป็นหยังจ้าไปบ่ถึงกับบ่เป็นหยังบ่ถึง400ไหม วันนี้ฮานอยเน้น6นะคะ ชอบ6นะคะเดี๋ยวปอให้แคปพร้อมกันอยากรู้จะมาตัวไหนนอสัน น้องคนนี้จะถามปอตลอด นะคะวันนี้พี่ชอบ56กับ19ชอบมากๆเลยคือ56กับ19นะคะเน้นน้อยไหน ปกติกับ V เหมือนเดิม ปอคิดว่า19นี่น่าจะมา V 67ปังๆใช่ไหมคะ อ่ะ65หรือเปล่าน้องมาสัน ฮานอย65จ้ะอ่ะเดี๋ยวปอให้แคปรัฐบาลแล้วก็ฮานอยพร้อมกัน พร้อมแล้วกดเลข1ขึ้นมานะคะพร้อมแล้วกดเลข1ขึ้นมานะคะมาหา6จ้ะวันนี้ปอชอบ56กับ19เดี๋ยวปอให้แคปแผ่นเต็มนะ เก็บไม่ทัน กด1ขึ้นมานะคะมันนานละทุกคนรอปอนานละนะคะ กด1เคลียร์1ขึ้นมาน้องแนตตี้กด1ให้พี่หน่อย นะคะ กด1ขึ้นมานะคะเดี๋ยวปอให้แคปทั้ง2 3ตัวเดี๋ยวรอสรุปนะคะว่าจะตัดเล่นไหมหรือไม่ต้องตัด นะคะเดี๋ยวถ้ามีการตัดเดี๋ยวปอจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะคะได้3ตัวไปแล้วก็เอาไปเก็งกันดูก่อน นะคะเอาไปเก็งกันดูก่อนนะแม่นะ แคปฮานอยก่อนนะใครยังไม่มีที่ซื้อนะคะให้ซื้อ ในลิงก์นี้ได้เลย นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ซื้อนะ350คนดู นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีที่ซื้อนะ ให้แคปหน้า ให้จิ้มลิงก์นะคะให้แคปหน้าจอสันอ่ะ ใบเต็มมาละ แค่นี้พอ3ตัว3ตัวรัฐบาล แม่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์เลข849ให้ปอหน่อย รัฐบาลชอบซื้อนะแม่นะ3ตัวนะ ซื้อทิ้งไว้หน่อย5 บาท 10 บาทไม่ว่ากัน นะคะซื้อ3ตัวนะคะซื้อ5 บาท 10 บาทไม่ว่ากันนะแม่ แคปแล้วพิมพ์เลข849ขึ้นมา849ขึ้นมาแม่ สำหรับรัฐบาลใครแคปแล้วพิมพ์เลข849ขึ้นมา นะคะ พิมพ์เลข849ขึ้นมาเลขวิ่งอยู่ด้านบนนะแม่นะเลขวิ่งอยู่ตรงนี้นะ วิ่งบน9นะร่าง7นะคะ วิ่งบนร่าง บน9นะคะล่าง7นะแม่นะ บน9ล่าง7นะแม่นะ บน9ล่าง7จ้ะ บน9ล่าง7ค่ะแม่ บน9ล่าง7นะแม่นะ849นะแม่นะ849นะแม่นะ849นะจ๊ะ ใครยังไม่มีที่ซื้อแม่จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเพิ่มเพื่อนไปได้เลยจ้ะ สำหรับรัฐบาล นะคะสำหรับฮานอย วันนี้ส่วนตัวปอชอบที่56กับ19นะคะ56กับ19ส่วนตัวนะปอชอบนะคะ รัฐบาลฮานอยนะแม่นะ ชอบซื้อนะ ไม่ชอบแม่ผ่านได้เลยค่ะ ขอให้ปังๆ3ตัวตรงเลยค่ะสาธุพี่นะคะสาธุจริงๆสาธุสาธุค่ะ สาธุขอให้รวยๆสวยไหม สวยมากค่ะแม่สันสวยอยู่เนาะ สวยเนาะ สวยอยู่นะแต่ว่าเนาะแม่เนาะ849ค่ะ849นะคะ อ่ะ เดี๋ยวปอจะลงไลฟ์แล้วนะคะแม่นะใครไม่ทันฮานอย เดี๋ยวปอลงให้หน้าเพจนะคะ